วันนี้เราก็มาเดินตลาดย้อนยุคนะครับ วันนี้วันมรดกโลกนะครับ 13 22 กุมภาพันธ์ 69ครับก็มี วันนี้วันที่ 15 กุมภาพันธ์ครับ วันนี้มาดูตำนานสมเด็จพระนเรศวรช้างม้าของจริง คนดูรอบละ 2,000 คน เต็ม บัตร100กับ200นะ ที่วัด ราคาเก่าครับ นี่จะพามาชมครับ โอ้โหของแท้คนยังมาก
35จาก3ขีดร้อย ขีดละ35 3ขีดร้อย เอากี่ร้อยดี
ตลาดย้อนยุคครับ
โอ้แล้วก็แลก
ของหลากหลายครับ ของกินของคนไทย ประมาณนั้นขนมคนมีคนนั่งกินเต็มเลยครับ ขนมนมเนย ครับ เพาะปลานะครับ
จิ้มรสเด็ดค่ะ หมูนุ่มค่ะ อร่อยมากนะคะ
ครับอร่อยมาก
อร่อยอร่อยค่ะ
อะไรอร่อยครับ
หมูสะเต๊ะค่ะ
ครับ
หมูสะเต๊ะอร่อยนะคะ
ครับผม โอ้กุ้ง กล่องละ100โอ้ กุ้งครับ คนเยอะวันนี้วันอาทิตย์เอ้ย วันอาทิตย์ใช่ สังขยาครับ ของกินยังไม่ได้กินข้าวเลยหิวเลยเมื่อกี้ออกดูจาก พิตาหันตีมาครับแต่ยังไม่ได้กินข้าวอะไรเลย น้ำลายไหลครับ นี่มา ตลาดย้อนยุค เงินพ่อด้วงไม่จำหน่ายเลยครับ ใช้เงินพ่อด้วงเนี่ย ก็เป็นอาหารทั่วๆไปแหละครับ นี่ ไปเรื่อยๆเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาครับ ขนมจีน ไข่ครับไข่ยัดไส้
และท่านนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยาท่านว่าที่ร้อยตรีดรสมทรง
หอมตลอดทาง ตลาดย้อนยุค
ท่านที่มีพระคุณ ทำให้ กรุงศรีอยุธยานั้นนะครับเป็นที่อยู่ที่อาศัยที่พักพิงนะครับ
ขนมโบราณไหมครับหาทานยากนะครับ
ลมโบราณ
ทำกันใหม่ๆร้อนๆเลยครับ
ครับ
นะครับฉะนั้นแล้วถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีจากทุกท่านที่เดินทางมา ทั่วสารทิศมาจากจังหวัดต่างๆอำเภอต่างๆตำบลต่างๆจะประสบผลสำเร็จทุกประ
ขนมอะไรอร่อย ตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง จะ 3 ทุ่ม พระนาย กุ้ยช่ายแป้งสดครับ หมูสะเต๊ะข้าวผัด ยำโบราณไหม
กินไหมครับ
ร้านโบราณนะครับ แต่งร้านผัดกระทงทองผัดไทยกระทงทอง